อ๋อมาลีบอกว่าตอนนี้นั่งสมาธิทุกวัน ตามแม่แนะนำค่ะโอ้มาลีนั่งได้เลยสาธุด้วยนะลูกสาธุนะ ก็คือนั่งสมาธิไม่มีอะไรลูกก็ ตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่นนะคะให้วันหนึ่งให้ได้3เวลานะคะแค่เพียงลัดนิ้วมือก็ได้หรือถ้านั่งได้นาน5นาที10นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนั่งไปเลยนะคะก็พยายามวิธีการนั่งก็คือเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยเราก็เอาจิตพยายามอยู่กับกายอยู่กับลมหายใจให้ได้นานที่สุด ถ้าเราเห็นเราไปคิดเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ลมหายใจเนี่ยเราก็ดึงกลับมารู้ลมแล้วก็อย่าลืมดูว่าเวลาดึงกลับมาแล้วเนี่ยความคิดนั้นดับนะคะลมหายใจเกิดขึ้น เวลาหลุดไปคิดใหม่นะคะเราดึงกลับมาก็เห็นเกิดดับนะคะความคิดนั้นดับแล้วก็กลับมาที่ลมหายใจนะคะลมหายใจเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะนี่คือการเห็นเกิดดับ เกิดดับเป็นปัญญินทรีย์จะทำให้เราสามารถปล่อยวางขันธ์ห้าได้เลยนะคะหลุดพ้นได้เลย แล้วก็ถ้าฝึกสมาธิในชีวิตโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นท่านั่งก็คือทำกายคตาสตินะคะการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันก็คือเราเดินรู้ว่าเดินยืนรู้ว่ายืนนอนรู้ว่านอนนั่งรู้ว่านั่งหรือการเคลื่อนไหวร่างกายในกิจการงานต่างๆเราก็ พยายามฝึกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราทำถ้าเราคิดอะไรที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราทำเราก็ดึงกลับมาในสิ่งที่เราทำอันนี้ก็คือการเห็นเกิดดับเหมือนกันนะคะก็คือพอคิดนอกแนวเราก็ดึงกลับมาอยู่กับงานที่เราทำนี่ก็ดูพิจารณาเกิดดับได้ด้วย การเจริญกายคตาสติได้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ การสามารถอยู่ในฌาน4นะคะเทียบแล้วเท่ากับฌาน4ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะอันนี้แม่อาร์ตเคยทำได้มาแล้วนะลูกแล้วทำได้หลายวันด้วยนะคะประมาณ9วันนะคะ ช่วงนั้นแม่อาร์ต ทำกายคตาสติเยอะนะคะ สามารถได้ฌาน4แต่บางทีมันก็ไหลมา3 2 1นะคะแต่อยู่ในฌานตลอดเนี่ยได้ถึง9วันแล้วก็ ไม่นอนด้วยซ้ำนะ ไม่นอนไม่ได้เพราะว่าจิตมันตื่นมากนะคะแต่สุดท้ายแม่ก็ต้องพยายามเอามันลงนะคะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวร่างกาย จะไม่สบายจะเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะว่า จะเป็นเหมือนแม่อาร์ตนะคะเราอยู่ที่ว่าจิตตั้งมั่นมากแค่ไหนเราใช้ชีวิตของเรา อยู่กับกายให้ดีๆเนี่ยแหละค่ะให้กับการงานดีๆเนี่ยแหละอย่าไปฟุ้งเนี่ยก็เท่ากับทำกายคตาสติแล้วนะคะ จริงๆการฝึกกายคตาสติมันทำได้ทุกท่าแหละค่ะ ถ้าเราฝึกมาดีๆฝึกได้เก่งนะทำได้เร็วๆด้วยแม่อาร์ตเดินเหินอย่างเงี้ยแม่อาร์ตก็ฝึกกายคตาสติได้เลยนะคะไม่ได้ยากอะไร ทำได้นะคะ